สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกันค่ะสำหรับเฌอเบลมีดดาบไทยแล้วก็มีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่นั่นเองค่ะ วันนี้จะเป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันทั้งหกเล่มเลยนะคะสำหรับงานมีดเล่มแรกของเราค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ แปด แปดจุดแปด นิ้วนะคะ แล้วก็สันหนา หก มิล กว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นิ้ว ด้าม ห้าจุดเก้า นิ้วนั่นเองค่ะ แบ่งปันในราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท ส่งให้ฟรีเป็นงานขัดขาวที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนั่นเองค่ะ นี่คมหวานเจี๊ยบนะคะ ตรงนี้ นี่ปาดให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากจะได้ในส่วนของงานผิวขาววันนี้จัดมาให้กันเพียงแค่สองเล่มค่ะ มาต่อกันเล่มที่สองกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่สองของเราค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ แปดจุดเก้า นิ้วค่ะ สันหนา หก มิล กว้างอยู่ที่ สอง นิ้ว และด้ามนะคะ หกจุดสอง นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ เพราะว่าเป็นงานขัดขาวนะคะ เป็นไซส์ที่สามารถพกพาได้สะดวกสบายอย่างแน่นอนค่ะตรงนี้ อ่า คมหวานเจี๊ยบนะคะ ตรงนี้กับงานมีดของช่างบอยประเสริฐแพร่นะคะ วันนี้เราก็มาปาดกระดาษโชว์ให้กันเรียบร้อยแล้ว และก็มาต่อกันเล่มที่สามกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่สามของเราค่ะ จะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้ว และด้าม ห้าจุดเก้า นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ งานผิวดำนะ ตรงนี้จะเป็นไซส์ที่พอเหมาะพอมือเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานมีดพกพา มีดเดินป่า มีดใช้งานเกษตรกรนะคะ ตรงนี้ก็สามารถใช้ได้เลยนี่ คมหวานเจี๊ยบนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนอกสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ ค่ะ เก้าแปดเก้า สองสองหกห้า หรือว่าจะเพิ่มเพื่อนในส่วนของการ add LINE นะ คุยรายละเอียดได้ในแอปในแอป ไลน์ ได้นะ เบอร์ เบอร์โทรของเบลที่เบลแจ้งไปตรงนี้เนี่ยก็สามารถเพิ่มเพื่อนมากันได้เลย หรือว่าจะเข้าไปติดตามในส่วนของ Facebook ค่ะ เฌอเบลมีดดาบไทย ก็จะมีคลิปและก็รายละเอียดมีดและก็รูปภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่สี่กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่สี่ของเราค่ะ จะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดสี่ นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้ว และด้าม หก นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ คมหวานเจี๊ยบนะคะ แต่ละเล่มนะคะ ตรงนี้จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะ บางท่านบอกว่าให้เฌอเบลมีดดาบไทยเนี่ยปาดกระดาษดูได้ไหมนะคะ วันนี้ทำมาให้แล้วนะคะ มาต่อกันเล่มที่ห้ากันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ห้าของเราบอกเลยนะคะว่างานมีดชุดนี้เนี่ยจะมาพร้อมด้ามกับไม้ประดู่แล้วก็ปลอกคอสแตนเลสนะ พร้อมใช้งานวันนี้ใส่ที่ข้างมาให้เรียบร้อยแล้วพี่ช่างหยุดนะ วันนี้ก็จัดการใส่ครั่งให้เรียบร้อยเลยนะ เพื่อที่จะได้ส่งได้รวดเร็ว เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยไปรษณีย์เราจะทำงานเพียงแค่ครึ่งวันค่ะ เพราะว่าเป็นวันแม่แห่งชาตินั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ห้ากันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ห้าของเราค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดสี่ นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้ว และด้าม ห้าจุดเก้า นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ฟรีนั่นเองค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้กับการปาดคมกระดาษให้ พี่ๆ เอฟ ซี กันได้ดูกัน และก็เล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้ค่ะกับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันของเราค่ะ ที่มีความกว้างของใบอยู่มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ สอง นิ้ว และด้ามค่ะ ห้าจุด หกจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองค่ะ แบ่งปันในราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ คมหวานเจี๊ยบนะคะตรงนี้อ่าเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่สนอกสนใจหรือว่าอยากจะรีบจับจองเป็นเจ้าของมีดนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าต้องรีบนิดนึงค่ะ เพราะว่ามีดของเราเนี่ยจะไม่มีสต็อกแบบเหมือนเอามาโชว์เล่มนึงแล้วมีสต็อกเพิ่มไม่มีนะคะ ต้องเป็นรองานชุดใหม่เท่านั้นค่ะ วันนี้จัดกันมาให้เพียงแค่ หก เล่มเท่านั้นค่ะ วันนี้ก็ให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ชมกันเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่สนอกสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง หก ห้า สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือว่าจะเป็นในส่วนของการ add LINE เพิ่มเพื่อนได้ด้วยเช่นกันค่ะ และยังมีอีกหนึ่งช่องทางค่ะที่จะมาติดต่อกับเฌอเบลมีดดาบไทยได้ ก็จะเป็น Facebook ค่ะ เฌอเบลมีดดาบไทยจะลงคลิปและก็รายละเอียดมีดให้ชมกันหน้า Facebook อีกเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ